เธอเคยได้ยินเพลง If I Can Stop One Heart from Breaking ผลงานของโรบี้คนนั้นได้ไหม เทศกาลประสานเสียงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว บางครั้งเสียงเพลงของเธอก็ดังขึ้นในความฝันเหมือนกัน ที่นี่คือสถานที่ที่ใกล้กับความฝันฟากฟ้าที่สุด ทั้งห่างไกลจากความวุ่นวายของตัวเมือง และไม่มีเสียงหนวกหูของผู้สร้างฝัน ไม่มีผู้ใดมารบกวนได้ แถมยังสัมผัสได้ถึงวิวทิวทัศน์ ผู้คนและความฝันณเวลาแห่งนั้นด้วย สวยจังเลยนะ เวลาหยุดนิ่งอยู่ในช่วงเวลาประกายทองตลอดไป ความฝันสีทองอร่ามแห่งนี้ มีทั้งเหล่ามาสฟูในบาร์ เมโมคิปเปอร์ของสวนประกายความทรงจำ กาแล็กซี่เรนเจอร์ผู้ละเอียดเร่ร่อน ตัวแทนขององค์กร ผู้มาเยือนนิรนามจากแอสโตรเอ็กซ์เพรส และก็ ฉันคนนี้ด้วย ทุกคนต่างหลับไหลอยู่ที่นี่อย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตาม แม้ว่าพวกเราจะมีเป้าหมายที่แตกต่างก็ตามที ขอโทษด้วยนะสเกเล่ จริงๆแล้วนะ ฉันน่ะ เป็นผู้ลักลอบข้ามแดนจริงๆ
ฉันรู้
ว่าแล้วปิดเธอไม่อยู่จริงๆด้วย บ้านเกิดของฉันถูกทำลายไปเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นฝีมือของกองทัพ หรือไม่ก็ฝีมือของสวาม ฉันเป็นผู้อพยพมาจากดวงดาว เหมือนกับคนในพื้นที่หลายๆคนในเพนาโคนี่นั่นแหละ ปราสาทได้โอบกอดทุกๆคน รวมถึงผู้รอนแรมในที่ห่างไกล ตระกูลตอบรับพวกเขา แต่ยังไงพวกเขา ก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของที่นี่ ท่ามกลางมหานครสีทองอร่ามแห่งนี้ ความฝันของคนบางคนที่มีชื่อว่าเพนาโคนี่ และความฝันของคนบางคนกลับไม่ต่างอะไรกับความเป็นจริงเลย แม้ว่าในตอนแรก คนธรรมดาทุกคนก็จะแวะเวียนมาในที่นี่ที่มีผสมเดียวกันก็ตาม ฉันเองก็เหมือนกัน อันที่จริง ฉันก็มีความปรารถนาที่อยากจะทำให้เป็นจริง แต่กลับไม่สมหวัง ซึ่งความรู้สึกมันรุนแรง เสียจนระบายออกมาในแดนฝัน
ฉันเข้าใจได้นะ
โรคสูญเสียเอนโทรปี เธอเคยได้ยินคำนี้ไหม เป็นปรากฏการณ์ประหลาดชนิดหนึ่ง โครงสร้างทางกายภาพของผู้ที่ป่วยโรคนี้ จะเข้าสู่สภาวะคลายตัวอย่างช้าๆ ซึ่งหมายความว่า เธอกำลังจะค่อยๆหายไป และการหายไปนี้จะไม่เป็นที่สังเกตของคนรอบข้างอีกด้วย เธอยังสามารถวิ่งได้ กระโดดได้ และพูดคุยกับคนอื่นได้ ทุกอย่างก็ดูจะปกติดี เพียงแต่เธอจะช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยเท่านั้น และจะค่อยๆช้าลง ช้าลงเรื่อยๆ จนกระทั่งโครงร่างของตัวเองและโลกทั้งใบได้เลือนลางลง เธอจะแยกแยะความจริงและความฝันไม่ออก เพราะพวกมันได้แตกสลายในแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นฉันควรจะปฏิเสธมันยังไงดีล่ะ เธอพอจะจินตนาการออกไหม ในความฝันนี้ ฉันน่ะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องรักษาพยาบาลที่เย็นเยียบแล้ว ฉันสามารถโยนคำพูดของหมอไว้ข้างหลัง และฉันสามารถฟัง เห็น สัมผัส คิด และเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการด้วยร่างกายของฉัน ถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะไม่สมจริง แต่ความรู้สึกก็มีค่าจนเสียไม่มีสิ่งใดมาเทียบได้ เหมือนกับเวลานี้ไงล่ะ ขอโทษด้วยนะ เป็นเพราะเหตุผลบางอย่างกับเรื่องบางเรื่อง ตอนนี้ฉันก็เลยไม่สามารถบอกเธอได้ทั้งหมด แต่ว่ามีบางเรื่องที่ฉันควรจะบอกกับเธอตามตรง มรดกของช่างนาฬิกา เป็นสิ่งที่ฉันปรารถนาก็จริง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบ่งฝั่งเป็นฝ่าย และกลายเป็นศัตรูกัน อย่างน้อย ฉันก็ไม่อยากให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น
ฉันก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน
ขอบคุณนะ ฉันฝันเห็นผืนแผ่นดินที่ไม่เกรียม ดอกตูมดอกหนึ่งผุดออกมาจากผืนดิน มันผลิบานใต้แสงแห่งรุ่งอรุณ ก่อนที่จะกระซิบพึมพำกับฉัน ยังจำคำถามบนบัตรเชิญได้ไหม เหตุใดชีวิตต้องหลับไหล ดูสิ ในแดนฝันแห่งนี้ ทุกอย่างต่างได้รับอนุญาต ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ อดีตที่น่าเบื่อจนเกินทน แตกสลายเหมือนกับฟองสบู่ และวันพรุ่งนี้ที่ไม่อยากจะเผชิญก็จะไม่มีวันมาถึง เหตุใดผู้คนถึงเลือกที่จะหลับไหล ฉันคิดว่านะ คงเพราะกลัวที่จะตื่นจากความฝันนะสิ <laughs> จู่ๆเข้าสู่บรรยากาศที่ตึงเครียดเฉยเลย ขอโทษด้วยนะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยจริงๆ อืม ฉันขอคิดก่อนนะ ว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศให้ครึกครื้นขึ้นมาได้ยังไง เอาจริงสิ เธอมีเพื่อนที่อยู่ขบวนรถไฟตั้งเยอะแยะ ปกติถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วก็จะต้องทำยังไงกันเหรอ
มาร์ช เธอจะลากพวกเราไปสายเซลฟี่
เซลฟี่ เซลฟี่ เธอพูดถูกแล้วล่ะ ฉันเองก็มาที่นี่ตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมกันนะ ถึงไม่คิดที่จะถ่ายรูปเอาไว้เลยนะ แต่ว่าถ้าจะให้ถ่ายตัวเอง มันก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ มาถ่ายด้วยกันไหม ถือว่าเก็บไว้ที่ระลึกนะ
เอาสิ
<laughs> อย่าหัวเราะฉันเชียวนะ แต่ที่จริงฉันค่อนข้างจะกลัวกล้องนะ เอาเธอถือสิ
สาวน้อยยื่นมือถือของเธอให้คุณแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง คุณรับมือถือมากดเข้าแอปถ่ายรูปและกลับด้านกล้องอย่างรวดเร็ว จากนั้นคุณก็ยื่นแขนตรง แล้วก็ยื่นมือถือออกห่าง เพื่อให้แน่ใจว่าจะเก็บภาพของพวกคนทั้งสองไว้ได้หมด
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอเตือนตัวหน่อย <laughs> เอาละ เริ่มเลย หนึ่ง สอง ชีส
ให้เสียงภาษาไทยโดย Silver Bone